เอาละครับสวัสดีสวีดัสคุณผู้ชมทุกคนนะครับผมตูนอาคามี Promlabok ขอต้อนรับคุณผู้ชมกลับมาอีกครั้งกับ INSIDE part ที่ 6 แล้วนะครับคุณผู้ชมอันนี้น่าจะเป็น part สุดท้ายแล้วนะครับผมเดานะคุณผู้ชมนะ โดยก่อนที่เราจะไปนะคุณผู้ชมก่อนหน้าที่เราจะมาเจอที่นี่นะครับก็คือเราผ่านมาในส่วนของ ตัวโรงงานนะคุณผู้ชมโรงงานที่น้ำอยู่บนหลังคาคุณผู้ชมอยู่บนเพดานสิ นั่นแหละครับแล้วเราก็เจอพวกพี่ๆนี้ด้วยนะคุณผู้ชมนะเนี่ยพวกพี่ๆที่อยู่ข้างล่างนี่ครับเขาคอยช่วยเหลือเรานะครับ รูปร่างเขาเหมือนมนุษย์นะคุณผู้ชมแต่ว่า ผมมีความรู้สึกว่าเหมือนเขาเป็นแค่ก้อนเนื้ออะไรสักอย่างเลยคุณผู้ชม ไม่มีหน้านะครับ บางคนก็แบบไม่มีหัวคุณผู้ชม น่ากลัวมากเลย นะครับ มาเราไปค้นหาความจริงกันข้างหน้าดีกว่าครับคุณผู้ชมผมว่าอยู่ข้างหน้านี้แล้วแหละ ไม่รู้ว่าคลิปนี้มันจะสั้นด้วยหรือเปล่านะ เดี๋ยวลองดูกันนะครับตอนนี้เราอยู่ในห้องแลบแล้วคุณผู้ชม นี่แหละผมว่าใกล้ความจริงแบบมากๆแล้วเอ้า วิโทรศัพท์แบบ โทรศัพท์เพิ่งคุยไปหมาดๆเมื่อกี้แน่เลยแล้วเขาก็แบบ คุณผู้ชมดูดิ เขาวิ่งเข้าไปข้างในกันหมดเลยครับเหมือนเขากำลังจะดูอะไรบางอย่างนะ มันเป็นอะไรอ่ะ อุ้ย ดูดิ โอ้โห น่ากลัวมากเลยอ่ะ เหมือนคนแต่ก็ไม่ใช่คน อุ้ย อ้าว อะไรของเขาวะน่ะ เขารีบอะไรขนาดนั้นนะ อุ้ย เขาส่องดูกันใหญ่เลยคุณผู้ชม เขาดูอะไรกันนะดูด้วยดิครับ ดูด้วย มีอะไรหรอ ไม่เห็นมีอะไรเลย ดูอะไรกันนะครับ ดูไล่กันดูไล่กันนะ เอ๊ะอ้าว เราต้องใช้อันนี้เหรอ โอ้โห อ๋อเราต้องปีนขึ้นไปบนนี้นะครับก็คือเราต้องเอาไปใช้อยู่ดีนะ โอเค อันนี้คืออะไรอ่ะเปิดประตูเหรอเปิดไม่ได้ครับ อ๋อปีนขึ้นไปข้างบน หรอ เขากำลังดูอะไรกันอยู่อ่ะผมเอาซะอยากรู้ด้วย <laughs> แต่ว่าอันนี้คือเราจะเข้าไปดูใกล้ๆเหรอถามจริง หรอ มาแล้วครับ ดูดิคุณผู้ชมเขาก้มดูกันใหญ่เลยอ่ะ มีอะไรอ่ะการแสดงผาดโผนอะไรใต้น้ำหรอ เกาหัวด้วย บอกว่าไม่เคยเกิดอะไรแบบนี้ขึ้นมาก่อนเลยนะ มันเกิดขึ้นได้ยังไงกันเนี่ยเขาว่าแบบนั้นนะคุณผู้ชม อุ๊ย เสียงดัง ก็หันมามองเลยคุณผู้ชม หันกลับไปแล้วครับ อุ้ยมีสายเหลืองด้วยคุณผู้ชมสายเหลืองอีกแล้ว สายเหลืองไปทางไหนข้างบนครับ คือเราต้องลงไปข้างล่างแต่ว่าเราต้องขึ้นไปข้างบนก่อนนะครับเพื่อทำลายเครื่องของสายเหลืองนี้นะครับ ไม่ได้เลยไม่ได้เลย พลาดไม่ได้ พยายามจะไม่พลาดนะครับ อันนี้เป็น ฮะ เดี๋ยวก่อนนะ อย่าบอกนะว่าข้างหลังคือสายเหลืองทั้งหมดที่เรา ทำลายไปใช่ไหม น่าจะใช่คุณผู้ชมผมพลาดไปกี่อันเนี่ย1 2 3 4 4อันเลยเหรอ โอ้โหผมพลาดไปได้ยังไงเนี่ย โอเคไม่เป็นไรครับ คือผมก็พยายามดูให้ดีที่สุดเท่าที่จะดูได้แล้วนะครับบางทีมันก็อาจจะมองข้ามไปได้นะ บางทีมันอาจจะแบบซ่อนแบบลึกลับเกินอย่างเงี้ยคุณผู้ชมนะไม่เป็นไรครับ มา เราไปลุยกันต่อก็ได้ สายเหลืองเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับถ้าเกิดว่าคลิปสั้นไปผมอาจจะไปหาสายเหลืองเพิ่มนะคุณผู้ชมนะ <laughs> โอเคไปเราเปิดลงไปข้างล่างกันต่อครับไปดูซิว่าเกิดอะไรขึ้นกัน เรียบร้อยครับ โอ้โหโคตรสูง สูงมากนะน้อง เอ้าไม่เป็นไรด้วย ฮะ แล้วน้องก็ควบคุม อันเนี้ยนะ อ๋อโอเค น้องลงไปไหนเนี่ย คือน้องกำลังพยายามจะลงไปไหนครับน้อง คือ ผมมีความรู้สึกที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อ๋อลงมาในน้ำครับโอเค อุ๊ย เดี๋ยว ผมว่ามัน เป็นท่อดูดน้ำเข้าไปในเครื่องที่เขากำลังดูกันอยู่คุณผู้ชม ทำไมน้องต้อง เข้าไปข้างในด้วยเหรอ ไม่เข้าใจ เปิด ผมก็ไม่รู้หรอกนะว่าทำไมนะครับแต่ว่าลองดูก็ได้นะ เดี๋ยวก็รู้นะครับอันนี้คืออะไรอ่ะ เปิด เหรอ เปิดทำไมอ่ะ เอ้า ไม่ทัน มันแป๊บเดียวปิดอ่ะ แล้วผมต้องทำยังไงครับ อ๋อ คือก่อนหน้านี้เราปิดเครื่องคุณผู้ชมโอเค get แล้ว get แล้ว get แล้วลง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  วาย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  ทันปะทันปะเนี่ย เฮ้ยทัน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  โอ้โหปุ๊บ อุ้ยเข้าไปแล้ว เอ้าเสื้อขาดหมด อะไรอ่ะ อะไร เขาเรียกเรา เขาใส่หัวด้วยบอกว่าอย่า ทำ ดึงปลั๊ก ดึงไม่ได้ครับ เอ้า What the เดี๋ยว มันคือก้อนอะไรครับเนี่ยฮัลโหล แล้วเหมือนเราจะไม่มีทางอื่นให้ไปด้วยนะคุณผู้ชม คือเราต้อง ดึงเหรอ ดึง ดึง ดึงทำไมอ่ะ ช่วยเหลือเหรอ อุ้ย มีแขนอะไรยืดออกมาด้วย ดึง เฮ้ยเฮ้ยอย่าดึงอย่าดึงอย่าดึง กำลังช่วยอยู่อย่าดึง เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะดึงให้ได้เลย เฮ้ยเฮ้ยอย่า What the ฮะคุณผู้ชมผมได้ควบคุมเป็นตัวนี้แล้ว What the fuck อะไรวะเนี่ย เอ้า เดี๋ยวผมกลายเป็นก้อนอะไรไปแล้วเนี่ย น้องเสื้อแดง โอ้โห ดึงเหรอ วิดึงได้กระจกแตกครับ ดึงแล้ว โอ้โห วินาศสันตโล เละเทะเลยคุณผู้ชม อุ้ย โอ้โห มัน ดูมีขาเพียบเลยคุณผู้ชม โอ้โหแล้ว ดูมีเสียงร้องแบบ โอ้เสียงร้องจากในก้อนเนื้อด้วยคุณผู้ชม โอ้โหพังหมด โอ้ล้ม โอ้โหเขาปิดประตูแล้ว โอ้โห พังครับ พังเละเทะ เอาพังเละเทะ โอ้โห แรงโคตรเยอะ โอ้กิ้งกิ้งกิ้งอ้าวนี่ไงกลุ่มพี่น้อง โอ้แล้วตามมาด้วยคุณผู้ชม โอ้อะไรวะเนี่ย โอ้โห ขึ้น เหรอ เอาเดี๋ยวมาช่วยแบกด้วยคุณผู้ชม What the hell อะไรวะเนี่ย ขึ้นลิฟต์ เอ้าขึ้นไม่ได้ครับตัวหนักเกิน ร่วง โอ้โห ร่วงไปอีก โอ้โห พัง เละเทะ เอา อุ้ยอะไรอะดึงเหรอ ดึงโอ้โหพังครับ แล้วไปเหรอ ไม่ได้ครับ เอาไปเหรอ โอ้โหโอเค คือเราอาจจะต้องมาหยิบอยู่แล้วนะครับแต่ว่า ผมดันมาก่อนสินะโอเค วิ่งอุ้ยกิ้ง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  อ๋อ โอเคเอ้าโอ้ย้ายฝั่งงี้เหรอ โอเคครับย้ายฝั่ง อ๋อเป็นทางปีนขึ้นไปนั่นเองนะครับไม่งั้นเราขึ้นไปไม่ได้ ดูคนเขาดูคนใหญ่เลยคุณผู้ชม โอ้โห ล้มโอ้โหทับคน หรือเปล่าเนี่ยคุณผู้ชมดูดิ มันมีเศษอะไรก็ไม่รู้หล่นออกมาจากตัวด้วยครับดูดิโอ้โหน่ากลัวโคตร อันนี้เหรอนี้ไปไม่ได้ครับ ไปทางขวาทางขวาอย่างเดียวขวาตรงกิ้งกิ้ง โอ้โหอะไรวะเนี่ย ดูดิเขาดูกันใหญ่เลยครับ พังอ้าวนี่ใครอ่ะ อยู่ในห้องนี้เป็น CEO ป่ะเนี่ย โอ้ เรียบร้อยครับ หล่น ลงน้ำ ล้างตัวหน่อยน้อง อ้าวไม่ใช่อันนี้อะไรอ่ะไม้เหรอ เอาไปได้ปะ หรือใช้เป็นอาวุธ <laughs> ไม่น่าต้องใช้อาวุธแล้วมั้งตัวขนาดเนี้ยดู CEO ดูคุณผู้ชม <laughs> เรียบร้อยเลยครับ เอ๊ะ อ๋อ โอ้โหโอ้โห เรียบร้อยครับเปิด หมามีหมาด้วยอย่านะเจ้าหมามีไม้นะ หมาหมาอย่าหมาอย่า อย่าน้องหมา น้องหมากัดใหญ่น้องหมากัดใหญ่เลยคุณผู้ชม โอ้โห แล้วเราจะขึ้นไปยังไงอะใช้ไม้เหรอ ผมว่าอาจจะใช้ไม้คุณผู้ชมใช้ไม้ทับ โอเคครับไม้ทับ ไม่ใช่ไม้เท้านะไม้ทับ เราต้อง อย่าพึ่งให้มันขึ้นสูงครับ นี่แหละวางนี่เรียบร้อยแล้วครับขึ้น โอ้โหขึ้นไป นั่นแหละ จะเรียกน้องก็พูดได้ไม่เต็มปาก อุ้ยสูงเนี่ย โอ้โห โอ้โห อุ้ย อะไรอ่ะเขาบอกเหรอ เขาบอกอะไรอ่ะ เฮ้ย พัง เหมือนเขาบอกว่าให้ถอยไปก่อนเหรอ อ่ะถอยแล้ว อุ้ยเขามาเปิดให้ด้วยคุณผู้ชม เปิดยัง เปิดยัง เปิดเร็วๆสิ เปิดยังอ่ะ เร็ว อยากออกแล้ว เปิดเร็วๆ เปิดเร็ว เปิดแล้ว เขากวักมือให้เราออกมาด้วยคุณผู้ชม ไปเร็วออกมุด โอ้โห อุ้ย อะไรอ่ะ ไม่ไปได้ไหม เฮ้ยเหมือนเขาบอกให้เราไปทางนั้นนะคุณผู้ชม เดี๋ยวกับดักปะเนี่ยมุด กับดักปะเนี่ย อุ้ย โอ้โห อันนี้คือ อะไรเหรอผมขอดูขวาก่อนแล้วกันนะผมว่าทางออกของเราคือทางขวาครับ เอ๋ นี่ เอ้า ไม่ได้ ดึง เอ้าโยนไปแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับผมเอาไปด้วยก่อนแล้วกันนะไม่รู้ต้องใช้หรือเปล่า ไป เราต้องออกไปจากที่นี่ให้ได้ครับ มาขนาดนี้แล้ว โอ้โห วิข้างบนนั่นอะไรอ่ะนี่ อุ้ย นี่ อ๋อเปิดแล้วคุณผู้ชม ดูดิ เอ้าลงน้ำครับ เอ้าเดี๋ยวกดผิด <laughs> กดโยนเฉย นี่มานี่ เอ๊เดี๋ยวก่อนนะมันมี เหมือน น่าจะเป็นที่ดับเพลิงนะครับ หรอ เอาไอ้กล่องนี่เผาไฟปะ หรอเผาไฟเพื่อ อ่ะ ไม่รู้อะตามเกมไปก่อนครับ คือผมไม่แน่ใจว่าเผาทำไมนะ เอาเผาไฟครับเอาเผาไฟแล้วโอ้โหแล้วไม่ร้อนเลยเหรอวะเนี่ย น่าจะร้อนแหละ นี่หรอ โอเค เออ โอ้โหสุดยอดมาก คือเสียงร้องแบบ ทรมานมาก อยู่อย่างเงี้ยคุณผู้ชม โอ้โห นี่หรอมันคือเครื่องอะไรอ่ะโยนนี่ อุ้ยพังครับ ระเบิด อุ้ยเข้าไปเร็ว ไปเร็ว รีบไป อยู่ไม่ได้แล้วที่นี่ โอ้โห อุ้ย เอาล่วงโอ้โหกีการ์ดอุ้ยผมว่าต้องใช้คุณผู้ชมนี่แหละซ้ายมือ มาด้วยมากัน โอ้โหลากแบบอย่างกับเบาๆคือแรงเขาเยอะมากเลยคุณผู้ชม คือทั้งแรงเยอะแล้วก็ตัวหนักนะครับ นั่นคือเขา ช่วยเหรอ เขาพยายามจะช่วยเหรอ เขาพยายามจะช่วยเราอะ ทำไมเขาถึงพยายามจะช่วยเราอะเอาใจช่วยอะไรขนาดนั้น โอ้โหไอ้ข้างบนนี่ก็แข็งแรงมากเลยนะ เอาล่วงคนข้างบนล่วง ช่วยทันไหมนะโอเคช่วยทันด้วยครับ โอ้โหดีนะไม่ล่วงกันหมด โอ้โห เกือบล่วงลงมานี่โดนพี่เบิ้มทับเลยนะ ออกมาแล้วครับ ยังไม่ออกนี่หว่า เอ้า อันนี้คือ ไม่ถึงครับ เอ้ยเอ้าเขาบอกว่าให้ส่งให้ครับ โอเค เขาบอกให้ส่งให้ โอ้ทำไมร่วมมืออะไรขนาดนั้นเนี่ย เรียบร้อยครับ เขาบอกให้เราไปอ้าว อ๋อคือต้องเข้าไปครับเอาใหม่โทษที <laughs> นึกว่าประตูมันจะเปิดยาวๆนะเราไม่รู้ไง โอเคครับ เอาใหม่ นี่ไง ไปแล้วนะ ขอบคุณนะอุ๊ย คุณผู้ชม คนเขาดูกันมีเด็กนั่งดูด้วย คืออะไร คืออะไร คืออะไรก่อนเราไม่เอาได้ไหม มันดูล่อเรามากเลยอ่ะ ไม่ได้ด้วยครับ ไม่ได้แสดงว่าต้องเอาครับผมว่าโดนล่อแล้วคุณผู้ชมโดนล่อแล้วครับ นี่ไงว่าแล้ว เขาก็ยังมาดูเราต่อด้วยครับ ปิดแล้วก็ปิด คืออะไรอ่ะ อ๋อเราก็ยังว่ายได้ต่อนะครับ คือ ดึงเอาดึงได้ครับ มันเป็น เหมือนห้องอะไรสักอย่าง อ๋อเหมือนห้อง วินี่ป่ะไปทางนี้ป่ะ ทางนี้แน่เลย นี่ไงนี่ไงทางนี้ทางนี้คุณผู้ชม อันนี้คือทางออกทางออกของพี่เบิ้มไปเลยพี่เบิ้ม ไปเลยมุดเข้าไป มุดเข้าไป ออกมาแล้ว เฮ้ยออกมาได้แล้วครับ ว่าแต่ตอนนี้คือเหมือนจะออกจากโรงงานแล้วด้วยนะคุณผู้ชม ใช่ปะ ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ยังไม่ออกจากโรงงานนะแค่เกือบๆแน่ๆเลยคุณผู้ชม โอ้โห ดูทรมานมากเลยนะเนี่ย โอ้โหดูเสียงดิ โอ้โห คือแบบพยายามเต็มที่เพื่อจะหนีออกจากที่นี่ครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยพัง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  เอาออกไปไม่ได้ต้องชนเหรอ ไม่ได้ครับโอ้ต้องใช้แรงวิ่งมากกว่านี้อีก เอาไปพี่เบิ้ม ไปเลยชน โอ้โหโอ้โหสูง สูงมากโอ้กิ้ง โอ้โห โอ้โห ออกมาแล้ว พี่เบิ้ม ในที่สุด ก็ออกมาได้ พี่เบิ้ม พี่เบิ้ม พี่เบิ้มครับ อ้าว คุณผู้ชมผมขยับไม่ได้แล้ว ไม่นะ จบแบบนี้อีกแล้ว โอ้โห จบแบบนี้อีกแล้ว แต่มันก็เหมือนแบบ อย่างน้อยก็คือได้ออกมาจากสถานที่ นั้นนะคุณผู้ชม โอ้โหหนีออกมาแทบตาย แต่ยังขยับอยู่เลยอ่ะ โอ้โห จบครับ คือน้องเสื้อแดงพยายามมาเพื่อ เข้าไปใน ตัวพี่เบิ้มเหรอแล้ว เพื่อให้พี่เบิ้มออกมา แสดงว่าน้องเสื้อแดงเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้าย สำหรับพี่เบิ้มนะครับ ผมว่าน้องเสื้อแดงคุณผู้ชม เป็นตัวที่ถูกควบคุมมาอีกทีหนึ่งแน่ๆเลยครับเพราะว่า ตอนสุดท้ายอ่ะที่เรามาเจอพี่เบิ้มอ่ะพี่เบิ้มเขาใส่ หมวกกันน็อกควบคุมอยู่ด้วยนะคุณผู้ชม แล้วระหว่างทางครับ เราก็เห็นว่าตัวน้องเสื้อแดงอ่ะสามารถควบคุม คนอื่นแล้วใช่ป่ะ แล้วก็เอาไอ้คนที่น้องควบคุมอ่ะไปควบคุมคนอื่นอีกทีหนึ่ง เป็นควบคุมแบบเซปชั่นนะครับดังนั้นนี่แหละ ผมว่าน้องเสื้อแดงครับชัวร์ น้องเสื้อแดงโดนควบคุมครับ โดยพี่เบิ้มนั่นเอง เพื่อให้มาปลดปล่อยพี่เบิ้มนะ ออกจากสถานที่กักกันนะครับ โอ้โห แต่สุดท้ายครับออกมาจากสถานที่กักกันแล้วก็มา หลับอยู่ข้างริมธารนะ ริมทะเลสาบนะครับ มีแสงส่อง ใช้ได้ใช้ได้ครับ โอเคครับผมจบเรียบร้อย INSIDE นะครับ โอเคครับคุณผู้ชมตอนแรกผมว่านึกว่าจะเหลือเวลาเยอะนะครับคุณผู้ชมผมว่าจะไปเก็บตัวเครื่องสายเหลืองอันสุดท้ายนะครับแต่คิดว่าน่าจะไม่ทันนะครับผมน่าจะใช้เวลาเยอะไปแน่ๆเลย โอเคสำหรับเกม INSIDE นะครับคุณผู้ชมจบลงเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โห สนุกดีนะผมว่า ตัว puzzle ไม่ได้ยากมากนะครับอาจจะต้องลองมองดูรอบๆแล้วก็เดินสำรวจดูนะครับผม ตอนจบก็เล่นเอาซะผมพูดไม่ออกไปประมาณนึงเหมือนกัน <laughs> คุณผู้ชม คือเราเล่นน้องเสื้อแดงมาสักพักใหญ่ๆแล้วใช่ไหมแล้วก็สุดท้ายกลายเป็นแบบน้องโดนควบคุมอีกทีดึงโดยพี่เบิ้มนะครับแล้วเราก็พาพี่เบิ้มออกมาสู่อิสรภาพ มันก็รู้สึกโล่งอกปนกับแบบจี๊ดๆด้วยหน่อยๆเหมือนกันนะครับ บอกไม่ถูกเหมือนกัน <laughs> คุณผู้ชม โอเคเอาล่ะคุณผู้ชมสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่รู้สึกสนุกและชื่นชอบนะครับยังไงก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe ช่องกันเยอะๆด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปเกมใหม่ๆออกมาเรื่อยๆด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับไว้เจอกันใหม่เกมหน้านะครับคุณผู้ชมซึ่งจะเป็นเกมอะไรนั้นไว้รอลุ้นนะครับคุณผู้ชมลุ้นผมก็ลุ้นด้วยเหมือนกันนะว่าผมจะเล่นเกมอะไรนะครับผม <laughs> สวัสดีสวีดัต บายบายครับผม